เกษตรดีสตรีสวย รวยหมากของฝากข้าวแต๋น
แน่นแฟ้นคุณธรรม
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
ค่ะคำขวัญที่เราได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นคำขวัญประจำอำเภอสันทรายค่ะซึ่งจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะพาทุกคนไปดูกันวันนี้ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเราไปพบกับอาจารย์พิกุล อาจารย์ประจำสาขาวิชาคณิตศาสตร์ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะมีหลายคนสงสัยว่าเรียนจบคณิตศาสตร์ไปสามารถทำอะไรได้บ้างคะ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือธุรกิจต่างๆ ได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ เมื่อเรียนจบสาขาวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะ แล้วก็จะทำงานได้หลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทำงานราชการ บริษัทเอกชน หรือว่าทำธุรกิจต่างๆ อย่างเช่นข้าวแตนเนี่ยนะคะ ถ้าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับข้าวแตน คิดว่าคณิตศาสตร์จะช่วยอะไรได้บ้างคะ
ค่ะถ้าเราทำข้าวแต๋นขายสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ก็น่าจะเป็นรายรับรายจ่ายและก็กำไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เมื่อเราทำธุรกิจการลงทุน เราก็หวังจะได้กำไรกลับมา แล้วกำไรที่ได้ดีที่สุดหรือยัง จะดีกว่าไหม ถ้าเราใช้คณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้เพื่อให้ได้กำไรสูงสุด วันนี้ครูจะพาพวกเราไปศึกษากันถึงร้านข้าวแตนกันเลยนะคะ
งั้นเราไปกันเลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านสุภาพข้าวแตนกันแล้วนะคะ วันนี้เราไปเจอกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อาจารย์เป็นอาจารย์จากสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะพาเด็กๆมาดูวิธีการทำข้าวแตนนะคะ
พี่มิวคะร้านนี้มีข้าวแต๋นกี่แบบคะ
ค่ะข้าวแตนที่ร้านเรานะคะ จะมีแผ่นกลางและแผ่นเล็กพอดีคำค่ะ แผ่นเล็กพอดีคำจะมีถุงเล็กและถุงใหญ่ค่ะ แผ่นกลางจะมีถุงเล็กราดน้ำอ้อยและไม่ราดน้ำอ้อย และถุงใหญ่ค่ะ แบบนี้ค่ะ
พี่มิวคะ แล้วข้าวแต๋นมีวิธีการทำยังไงเหรอคะ
ค่ะข้าวแตนน้ำแตงโมนะคะ อย่างแรกเราต้องนำข้าวมาแช่ไว้1คืน จากนั้นนำมานึ่งให้สุก สุกแล้วนำมาราดน้ำแตงโมค่ะ ราดน้ำแตงโม จากนั้นนำมาปั้นใส่พิมพ์นะคะ อบหรือตากแดดให้แห้ง จากนั้นนำมาทอดและราดน้ำอ้อยค่ะ
พี่มิวคะ แล้วเดือนหนึ่งได้กำไรประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะกำไรจะไม่ตายตัวนะคะ ประมาณ 10,000 บาทต่อเดือนค่ะ
อ๋อค่ะงั้นพวกหนูขอเก็บข้อมูลไปศึกษาและปรึกษากับอาจารย์นะคะว่า จะทำอย่างไรดีจึงจะได้กำไรเพิ่มขึ้นจะได้เป็นแนวทางในการผลิตต่อไปค่ะ
ได้เลยค่ะ
อาจารย์คะ แล้วเราใช้คณิตศาสตร์เรื่องไหนช่วยคำนวณหากำไรสูงสุดได้บ้างคะ
อันนี้ถ้าเราอยากรู้การหากำไรสูงสุดนะคะ ในการทำข้าวแตนแต่ละแบบ มีวิธีที่เหมาะสมก็คือใช้เรื่องการแก้ปัญหากำหนดการเชิงเส้น โดยใช้วิธีซิมเพล็กซ์ค่ะ
ค่ะ งั้นพวกหนูขอไปเก็บข้อมูลก่อนนะคะ ส่วนผสมก็ต้องดูว่าใช้อะไรไปจำนวนเท่าไหร่ ราคากี่บาท และใช้ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊สไปจำนวนเท่าไหร่ ข้าว1กระสอบสามารถนำมาทำข้าวแต๋นได้ 17 ถาด เราได้ทำการสุ่มนับ 3 ถาด เพื่อหาค่าเฉลี่ยว่า 1 ถาดมีประมาณกี่ชิ้น ใช้ข้าวไปปริมาณเท่าไหร่ เวลาที่ใช้ในการทำแต่ละขั้นตอน ตั้งแต่การนึ่งข้าว ผสม ปั้น ทอด แต่งหน้า จนกระทั่งการบรรจุถุง เราก็ใช้วิธีการสุ่มจับเวลา 3 ครั้ง แล้วนำมาหาค่าเฉลี่ยเช่นเดียวกัน ต่อไปการหากำไรต่อถุง โดยคิดจากการนำผลรวมของต้นทุนมาลบกับราคาขาย ต่อไปเป็นเงื่อนไขหรือความต้องการของทางร้าน ได้แก่ 1. ใช้ข้าวในการผลิตข้าวแต๋นวันละ 1 กระสอบ หรือ 50,000 กรัม 2. มีแรงงาน 8 คน ทำงานวันละ 8 ชั่วโมง ค่าแรงคนละ 300 บาท เวลา 3,840 นาทีต่อวัน ค่าแรง 2,400 บาทต่อวัน 3. เนื่องจากข้าวแต๋นน้ำแตงโมแบบราดน้ำอ้อยถุงเล็ก ถุงละ 20 บาท เป็นสินค้าขายดีและมีออเดอร์เข้าทุกวัน จึงจำเป็นต้องผลิตรวมกันวันละไม่ต่ำกว่า 100 ถุง 4. ข้าวแต๋นน้ำแตงโมแบบไม่ราดน้ำอ้อยไม่ค่อยเป็นที่นิยม แต่จะมีลูกค้าประจำที่สั่งอยู่ตลอด จึงต้องผลิตวันละไม่เกิน 30 ถุง จากข้อมูลที่สำรวจมาสรุปได้ดังตารางต่อไปนี้ สามารถสร้างตัวแบบของปัญหากำหนดการเชิงเส้นได้ดังนี้ โดยกำหนดให้ z แทนผลตอบแทนรวม x1 แทนจำนวนถุงของข้าวแต๋นน้ำแตงโมขนาดเล็ก ถุงเล็ก ราดน้ำอ้อย x2 แทนจำนวนถุงของข้าวแต๋นน้ำแตงโมขนาดเล็ก ถุงใหญ่ ราดน้ำอ้อย x3 แทนจำนวนถุงของข้าวแต๋นน้ำแตงโมขนาดกลางถุงเล็ก ราดน้ำอ้อย x4 แทนจำนวนถุงของข้าวแต๋นน้ำแตงโมขนาดกลางถุงใหญ่ ราดน้ำอ้อย x5 แทนจำนวนถุงของข้าวแต๋นน้ำแตงโมขนาดกลางถุงเล็กไม่ราดน้ำอ้อย เราจะได้ฟังก์ชันจุดประสงค์และเงื่อนไขบังคับดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 จัดรูปแบบปัญหากำหนดการเชิงเส้นให้อยู่ในรูปแบบมาตรฐาน และเพิ่มพจน์ MA เข้าไปในสมการเป้าหมาย ขั้นตอนที่ 2 พิจารณาข้อจำกัดที่มีตัวแปรเทียม โดยปรับสมการให้ตัวแปรเทียมอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง ขั้นตอนที่ 3 จัดรูปสมการเป้าหมายใหม่ รูปใหม่จะต้องไม่มีตัวแปรเทียม A โดยให้ค่าคงที่อยู่ขวามือของสมการ ขั้นตอนที่ 4 สร้างตารางการซิมเพล็กซ์โดยวิธี Big M สร้างตารางและใส่ตัวแปรทั้งหมด ใส่ค่าของเงื่อนไขต่างๆให้ครบถ้วน พิจารณาแถว Z เลือกค่าติดลบมากที่สุด เนื่องจาก m เป็นค่ามาก ดังนั้นเมื่อ m ติดลบจึงมีค่าน้อยมากๆ ต่อไปหาอัตราส่วนโดยการนำผลลัพธ์มาหารแถวของหลักที่มีค่าติดลบน้อยที่สุด นั่นก็คือหลัก x3 หาให้ครบทุกตัว แล้วพิจารณาอัตราส่วนเลือกแถวที่มีค่าบวกน้อยสุด เราก็จะได้จุดตัดที่จะนำไปคิดในตารางถัดไปค่ะ จากตารางจะได้ว่า x3 คือตัวแปรนำเข้าและ a คือตัวแปรนำออก การสร้างตารางถัดไปต้องเริ่มจากการทำจุดตัดให้เป็น 1 ทำที่เหลือให้เป็น 0 โดยสร้างตัวดำเนินการขึ้นมา แล้วนำไปใช้กับทุกตัวในแถว จะได้ค่าดังตารางต่อไปนี้ และเหมือนเดิมค่ะ พิจารณาแถว Z เลือกค่าติดลบมากที่สุด แล้วก็หาอัตราส่วน โดยการนำผลลัพธ์มาหารแถวของหลักที่มีค่าติดลบน้อยที่สุด นั่นก็คือหลัก x4 พิจารณาอัตราส่วนเลือกแถวที่มีค่าบวกน้อยสุด เราก็จะได้จุดตัดที่จะนำไปคิดในตารางถัดไปค่ะ จากตารางจะได้ว่า x4 คือตัวแปรนำเข้า และ s1 คือตัวแปรนำออก ทำต่อไปโดยใช้ขั้นตอนดังที่ได้อธิบายไว้ข้างต้น จนกระทั่งแถวของฟังก์ชันจุดประสงค์ ไม่มีตัวใดติดลบ ถ้ายังมีค่าติดลบ คิดตารางถัดไปเลยค่ะ ถ้ายังมีค่าติดลบให้คิดต่อนะคะ ตารางนี้ค่าในแถว Z เป็นค่าบวกหมดแล้ว ถือว่าสิ้นสุดสรุปได้เลยค่ะ
พี่มิวคะ ตอนนี้เราได้แนวทางการหากำไรสูงสุดแล้วนะคะ จากการเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ปัจจัยและเงื่อนไขต่างๆ และนำมาแก้ไขปัญหาโดยวิธีการซิมเพล็กซ์ แนวทางที่จะได้กำไรสูงสุดคือจะต้องผลิตข้าวแต๋นขนาดกลางถุงเล็กแบบราดน้ำอ้อยจำนวน 375 ถุง และข้าวแต๋นขนาดกลางถุงเล็กแบบไม่ราดน้ำอ้อยจำนวน 30 ถุง จึงจะได้กำไรสูงสุด 3,608 บาท 38 สตางค์ และยังมีเวลาเหลือที่สามารถนำไปใช้ในการทำสินค้าอื่นๆที่ทางร้านมีอีก 2-3 ชั่วโมงเลยค่ะ
อ๋อค่ะ อย่างนี้นี่เองขอบคุณมากนะคะ พี่จะลองนำไปใช้ดูนะคะ
ค่ะ ขอขอบคุณพี่มิ้วมากนะคะที่ให้พวกเราศึกษาข้อมูลในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่างที่เห็นนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของเราแฝงอยู่รอบๆตัวเรา เราสามารถนำความรู้ที่ได้เรียนมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและธุรกิจต่างๆ และสามารถช่วยชุมชนได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจในรายวิชาคณิตศาสตร์ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอขอบคุณค่ะ